คลิปนี้นะครับจะพูดถึงลิมิตของลำดับนะครับ การหาลิมิตของลำดับเนี่ยนะเราสามารถที่จะพิจารณาจากกราฟนะครับโดยการแทนค่าลำดับนะ an ที่กำหนดให้โดยเริ่มจาก n เท่ากับหนึ่งแทนค่า n เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกไปเรื่อยๆนะครับจนไม่มีที่สิ้นสุดเรามาดูจากกราฟนะครับลองมาดูจากกราฟ กราฟในข้อนี้นะครับในข้อนี้กำหนดให้หากราฟของลำดับ an เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n นะครับเพราะฉะนั้นเราก็แทนค่านะครับแทนค่า n ในตารางนะสมมติแทนค่า n เป็นหนึ่งนะครับแทน n เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นไปดู an ครับ an ทำยังไง an ก็เอาหนึ่งไปแทนในเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n นะครับก็เอาหนึ่งไปแทนในเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n นะเพราะฉะนั้น เอ หนึ่ง ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองยกกำลังหนึ่งก็ได้หนึ่งส่วนสองนะครับอันนี้ก็แทนด้วยหนึ่งส่วนสองนะครับต่อไป เอ สอง ทำยังไงนะขอลบ เอ หนึ่ง ก่อนนะ เอ สอง ทำยังไง เอ สอง ก็แทน n ด้วยสองเข้าไปในหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n เพราะนั้น เอ สอง ก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสองยกกำลังสอง หนึ่งส่วนสองยกกำลังสองก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับเพราะนั้นตรงนี้ได้หนึ่งส่วนสี่นะ เอ สาม นะครับ เอ สาม หรือพจน์ที่สามนะพจน์ที่สามก็แทน n ด้วยสามเข้าไปก็เป็นหนึ่งส่วนสองยกกำลังสามก็คือหนึ่งส่วนแปดนะครับ เอ สี่ ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองยกกำลังสี่ก็คือหนึ่งส่วนสิบหกนั่นเองนะครับเพราะนั้นตรงนี้เราหาสี่พจน์แรกของลำดับได้แล้วจากนั้นนะครับเราก็จะเขียนนะเราก็จะเขียนกราฟนะครับลงจุดของมันนะครับจุดแรกก็เอาคู่ลำดับแรกมาคู่ลำดับแรกคือตัวนี้นะครับคู่นี้นะ n เป็นหนึ่งนะครับ n เป็นหนึ่ง an เป็นหนึ่งส่วนสองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ลงกราฟเลยใช้สีสีชมพูแล้วกัน n เป็นหนึ่ง n อยู่ข้างล่าง n เป็นหนึ่งนะครับ an เป็นหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองอยู่นี่ n เป็นหนึ่งลากเส้นประไปไปตัดกับจุด นะครับ an เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นนี่คือคู่อันดับหนึ่งกับหนึ่งส่วนสองนะครับหนึ่งกับหนึ่งส่วนสองนะต่อไปครับ <coughs> คู่อันดับที่สองนะครับคู่อันดับที่สองเราก็จะเอาคู่นี้มาหานะครับคู่นี้ก็จะเป็นสองกับเศษหนึ่งส่วนสี่ n เป็นสองนะครับ an เป็นหนึ่งส่วนสี่ก็ลากเส้นประมาได้จุดนี้ครับนี่คือคู่อันดับสองกับเศษหนึ่งส่วนสี่ต่อไปครับคู่อันดับสามกับเศษหนึ่งส่วนแปดนะครับ n เป็นสาม y เป็นเศษหนึ่งส่วนแปดหรือ an เป็นหนึ่งส่วนแปด หนึ่งส่วนแปดก็อยู่ข้างล่างนะครับ n เป็นสามอยู่นี่เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือคู่อันดับสามกับเศษหนึ่งส่วนแปดซึ่งหนึ่งส่วนแปดก็คือหนึ่งส่วนสองกำลังสามนั่นแหละนะครับต่อไปครับคู่อันดับที่สี่นะครับ n เป็นสี่ an เป็นหนึ่งส่วนสิบหก หนึ่งส่วนสิบหกก็แบ่งครึ่งของหนึ่งส่วนแปดเนาะก็ลากเส้นประมานะครับนี่ก็คือคู่อันดับที่สี่ก็คือสี่กับเศษหนึ่งส่วนสิบหกนะครับนะแล้วเราก็ลากเส้นตรงนะครับลากเส้นเชื่อมไม่ใช่ลากเส้นตรงลากเส้นเชื่อมจุดนะครับเราก็จะได้กราฟที่มันพุ่งลงมาเข้าใกล้นะครับเส้นในแนวนอนของเรานะครับซึ่งเส้นในแนวนอนเนี่ยค่าของ an นะครับมันลดลงเรื่อยๆมันเข้าสู่ศูนย์ดังนั้นนะครับดังนั้นจากกราฟเนี่ยเราจึงจะตอบว่าลิมิตนะครับลิมิตของเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับดูแนวโน้มของกราฟเห็นไหมครับมันไม่มากเริ่มตั้งแต่ค่ามากลดลงลดลงลดลงมันเข้าใกล้ศูนย์นะถ้าเราแทน n เป็นสิบเป็นร้อยขึ้นไปนะครับต่อไปลองพิจารณากราฟนะครับของลำดับที่สองที่ให้มาคือ an นะครับเท่ากับหนึ่งกำหนดลำดับ an เท่ากับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยนะครับเราให้ n เป็นหนึ่ง n เป็นสอง n เป็นสาม n เป็นสี่นะครับเราก็จะได้ค่า an ออกมานะครับตัวนี้ขอวางวางตัวนี้นะเดี๋ยวหาให้ดูถ้าให้ n เป็นหนึ่งนะครับ n เป็นหนึ่งเนี่ย an เป็นอะไรนะครับ an มันเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้น n เป็นหนึ่ง an ก็เป็นหนึ่งนะครับถ้า n แทน n ด้วยสอง an ก็เป็นหนึ่งนะครับแทน n ด้วยสาม an ก็เป็นหนึ่งแทน n ด้วยสี่นะครับ an ก็เป็นหนึ่งนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นลำดับคงที่นะ an เป็นหนึ่งอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะนั้นเราก็มาลงกราฟครับ กราฟ คู่แรกนะครับ คู่แรก n เป็นหนึ่งนะครับ n เป็นหนึ่ง an ก็เป็นหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ คู่จุดที่หนึ่งนะ นี่ก็คือคู่อันดับหนึ่งกับหนึ่งนะครับ ต่อไป นะครับ ต่อไปจุดที่สองครับ n เป็นสอง an ก็เป็นหนึ่งนะครับ n เป็นสอง สีเขียวนะ n ก็จะเป็นหนึ่งเหมือนเดิม ก็เป็นคู่อันดับสอง หนึ่งนะครับ ต่อไปครับ n เป็นสาม an ก็ยังคงเป็นหนึ่งนะครับคู่อันดับสาม หนึ่ง ต่อไปครับ n เป็นสี่ นะครับ an ก็ยังคงเป็นหนึ่ง นะครับ นี่คืออันดับสี่ หนึ่ง นะ เสร็จแล้วเราก็ลากเส้นนะครับ ลากเส้น เชื่อมจุดนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็น กราฟเส้นตรงเนาะ เส้นตรง an เท่ากับหนึ่งออกมานะครับ ก็จะเห็นว่า เส้นตรงเส้นนี้ ไม่ได้มีค่ามากขึ้นหรือลดลง เพราะฉะนั้น จากตรงนี้เราก็สรุปว่าถ้าเราเพิ่ม n มีค่ามากๆนะครับ ลิมิตมันก็ยังคงเป็นหนึ่งโดยตลอด เพราะฉะนั้นลิมิตของหนึ่งเมื่อ n เข้าใกล้อนันต์ก็เลยเท่ากับหนึ่ง นะครับ